บสวัสดีครับผมวันนี้กูว่าจะมาเรียนประเทศ4 King Bangkok นะครับผม มึงดูพวกแม่งนัวเฮียเนี่ยเหยอะไอสัตว์หัวบ้านหรอ หลมขับรถเชี่ยอะไรอีสัตว์ขับรถเชี่ยอะไรขับรถเชี่ยอะไรอีกระจอก เอาเป็นเชี่ยอะไรอ่ะเป็นเชี่ยอะไรสัตว์เอาบ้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 าเอาไปไอสัตว์สองตัวกูได้มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวลงมาเลยลงมาไอสัตว์ลงมาลงมาลงมาเดี๋ยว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  สัตว์มาเดี๋ยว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  จอมาดิ มาดิเชี่ยตีดิเหยอะสัตว์มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเว้ยสองตัวมึงมาจับมึงมายืนดูเดี่ยวเหรอไอ้เหี้ยกระจอกมาเดี๋ยว สัตว์สวนไม่ได้กระจอก ไม่ เนี่ย ว่าอะไร กระจอกไอ้สัตว์ตายหนึ่ง สวยเพื่อนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เชื่อมาสามนะทุกคนดูไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเก็บไปดูไอ้สัตว์เก็บสองอีกกระจอก กูเก็บไปดูไอ้สัตว์มาสามมีสี่กูไม่กลัวกูไม่กลัวไอ้สัตว์ อุ้ยกูตาย โอ้ยเพื่อนกูตายบ้านเนี่ยเพื่อนกูตายกูจบคลิปแค่นี้แหละไอ้สัตว์
เอ้า
ชุบดิชุบดิ
มึงจบไปแล้วมั้งเพื่อน
เออ ชุบดี โอ้มันเกิดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ชุบเร็วๆดิเออสวยมันคิดหนึ่ง สวยชุบชุบชุบดีเหรอ โอ้ดูประเทศนี้นะครับผม4 King Bangkok เคียนเนี่ย โอ้ยสัตว์ป่ะจบคลิปแล้วเจอกันทุกคนบ๊ายบาย